ผู้เข้าถึงธรรม ในอดีตกาลนานมาแล้ว ครั้งเมื่อพระเจ้าพรหมทัตเสวยราชสมบัติณเมืองพาราณสี พระโพธิสัตว์ถือกำเนิดในสกุลพราหมณ์ที่หมู่บ้านแห่งหนึ่ง ใกล้ประตูเมือง ประกอบอาชีพทางกสิกรรม พระโพธิสัตว์นั้นมีบุตรคนหนึ่งธิดาคนหนึ่ง ต่อมาเมื่อบุตรเติบโตขึ้นได้ไปสู่ขอหญิง ซึ่งมีชาติตระกูลเสมอกันคนหนึ่งมาเป็นสะใภ้ในบ้านนั้นจึงมีคนอยู่ด้วยกันหกคน รวมทั้งหญิงรับใช้ประจำ ทั้งหมดมีความรักใคร่กลมเกลียวเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน อยู่กันด้วยความผาสุกตลอดมา พระโพธิสัตว์ให้โอวาทแก่ทุกคนเป็นประจำว่า จงให้ทานกัน ตามสมควรแก่ทรัพย์ที่หามาได้ จงรักษาศีลกัน จงรักษาอุโบสถกัน จงเจริญมรณสติกันจงกำหนดถึงความที่เราทุกคนจะต้องตาย เพราะความตายของสัตว์โลกเป็นของแน่นอน ชีวิตเป็นของไม่แน่นอน สังขารทั้งหลายทั้งปวงไม่เที่ยงแท้ มีความสิ้นไปเสื่อมไปเป็นธรรมดา ทุกคนจงอย่าได้ประมาท ปล่อยวางสติทั้งกลางวันกลางคืนกัน ดังนี้เป็นต้น ทุกคนต่างรับว่าสาธุ แล้วก็ไม่ประมาทเจริญมรณสติกันอยู่เนืองๆ อยู่มาวันหนึ่ง พระโพธิสัตว์กับบุตรชายไปทำงานที่นากันตามปกติ บิดาไถนาบุตรชายเก็บเศษไม้เศษขยะไปกองรวมกันใกล้ๆกับจอมปลวกแล้วเผา ในจอมปลวกนั้นมีงูพิษร้ายนอนอยู่ มันถูกควันไฟรมตา จึงโกรธแล้วเลื้อยออกมากัดเขาจนจมเขี้ยวเขาล้มลงขาดใจตายทันที ฝ่ายบิดาเห็นบุตรชายล้มลง จึงปล่อยโคแล้วเข้าไปดู เห็นรอยงูกัด และรู้ว่าเขาสิ้นชีวิตแล้ว จึงอุ้มเขาไปวางไว้ที่โคนต้นไม้ ใช้ผ้าคลุมร่างไว้ พร้อมพิจารณากำหนดความไม่เที่ยงอย่างเดียวว่า สิ่งที่จะต้องแตกทำลายไปเป็นธรรมดา ก็แตกทำลายแล้ว สิ่งที่จะต้องตายเป็นธรรมดา ก็ตายแล้วสังขารทั้งหลายทั้งปวง ล้วนเป็นของไม่เที่ยง สำเร็จถึงที่สุดด้วยความตาย ดังนี้แล้วก็ไปไถนาตามปกติ มิได้แสดงอาการโศกเศร้าอะไรเลย ไม่นานก็มีเพื่อนบ้านคนหนึ่งเดินผ่านมา จึงขอร้องให้เขาไปบอกภรรยาที่บ้านด้วยว่า วันนี้ไม่ต้องนำอาหารมาส่งสำหรับคนสองคน ให้นำมาสำหรับคนเดียวก็พอและขอให้ทุกคนในบ้านจัดดอกไม้ของหอมและแต่งตัวให้สะอาดไปที่นาพร้อมกัน เพื่อนบ้านคนนั้น ก็นำความไปบอกให้ภรรยาพระโพธิสัตว์ทราบ นางก็รู้ทันทีว่าเกิดอะไรขึ้นกับบุตรชาย ถึงกระนั้นก็ไม่ได้ตกใจหวั่นไหว เพราะได้ฝึกอบรมจิตด้านมรณสติมาดีแล้ว บอกให้ทุกคนทราบตามที่สามีสั่ง แล้วนุ่งผ้าขาวบริสุทธิ์ ให้หญิงรับใช้ถือดอกไม้และของหอม พากันไปที่ปลายนา มิได้มีแม้สักคนหนึ่งที่แสดงอาการโศกเศร้าออกมา พระโพธิสัตว์นั่งทานอาหารอยู่ใต้ร่มไม้ที่วางศพบุตรชายไว้นั่นเอง เมื่ออิ่มแล้วก็ช่วยกันหาฟืนมากอง ทำเป็นเชิงตะกอน แล้วยกศพขึ้นวางไว้ข้างบน วางดอกไม้ของหอม บูชาศพ แล้วก็ช่วยกันเผา น้ำตาแม้สักหยดเดียวก็ไม่มีในหมู่พวกเขา เพราะทุกคนเจริญมรณสติมาช่ำชอง จนจิตไม่หวั่นไหวในเรื่องความตายแล้ว ด้วยเดชแห่งศีลและคุณความดีของคนเหล่านั้น ราชอาสน์ของท้าวสักกะเทวราชเกิดร้อนขึ้น ท้าวเธอจึงสอดส่อง ทิพยเนตร ดูเหตุการณ์ก็ทรงทราบข้อเท็จจริง ทรงเลื่อมใสศรัทธาในปฏิปทาคุณของคนเหล่านั้น จึงเสด็จไปประทับยืนข้างที่เผาศพ ตรัสถามว่าพวกท่านทำอะไรกัน ทรงได้รับคำตอบว่าเผามนุษย์กัน จึงตรัสซักว่าพวกท่านคงฆ่าเนื้อตัวหนึ่ง แล้วเผากันกระมัง พวกเขาก็ยืนยันเหมือนเดิมว่าเผามนุษย์กัน จึงตรัสถามอย่างนั้น คนนี้คงเป็นศัตรูคู่เวรกับพวกท่านกระมัง ทรงได้ทราบคำตอบว่ามิใช่เช่นนั้น เขาเป็นบุตรชายของพวกเราเอง จึงตรัสถามต่อว่าคงเป็นบุตรที่พวกท่านไม่รักกระมัง ทรงได้รับคำตอบว่าเขาเป็นสุดที่รักของพวกเราทุกคนเลยทีเดียว จึงตรัสถามว่าก็เมื่อเช่นนี้ทำไมพวกท่านจึงไม่ร้องไห้กันเล่า ขอทราบเหตุผลในเรื่องนี้จักได้หรือไม่ แล้วพบกันใหม่ตอนต่อไป สวัสดีค่ะ Dharma Sawaddee มูลนิธิพระพุทธสันติธรรม